สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคำผีบอก Talk นะครับวันนี้เราก็จะมาเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
นะครับเฟ้นหาพูดคุยแลกเปลี่ยนผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
ครับ อ๋อ
นะครับ เราก็พยายามมุ่งเน้นอยู่ว่าเอ้ยมีสิ่งไหนบ้างที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเป็น X-Men
อือฮึ
นะครับแต่ X-Men ของเราเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของพลังจิต
ครับ
พลังสัมผัส หรือว่าสิ่งที่เหนือมนุษย์คนอื่น
ครับ อืม
บางครั้งคนอื่นอาจจะมองเห็น บางครั้งก็มองไม่เห็น
อา
หรืออาจจะเป็นแค่กลุ่มบุคคลหรือกลุ่มคนเท่านั้น
ครับ
หรือกลุ่มที่มีความเชื่อเรื่องแบบนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาว
อือฮึ ครับ
เรื่องของการทรงเจ้านะครับ หรือเรื่องใช้พลังพิเศษในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน
ครับ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับ รายการของเราเนี่ยไม่ได้มาเพื่อให้คนที่มีร่างทรงหรือหมอดูหรือว่าอะไรเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรอะ
มาอัปตัวเอง
มาอัพราคาหรือว่ามาอัพตัวเองแต่ให้คนเหล่านี้นะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์
อือฮึ ครับ ครับ
ของเขา
ครับ
และวิธีการช่วยของเขาบางคนอาจจะถูกจริต
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ถูกจริต
อันนี้ก็แล้วแต่
หรือบางคนแล้วเชื่อ
ครับ
หรือแม้ไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับ ครับผม
คุณปุ๋ยลักษิกานะครับ ในฉายาแล้วกัน ทุกคนจะต้องมี อันนี้ก็คือปู่จับยาม ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณปุ๋ย
ครับผม ครับผมสวัสดีครับคุณปุ๋ย
ฮะวันนี้เป็นหญิงสาวเลยที่จะมาร่วมพูดคุยไม่น่าเชื่อ
หญิงสาว ตอนแรกพอบอกว่าปู่จับยามก็นึกว่าจะเป็นผู้ชายนะ
ใช่
อ๋อฮะ
อายุเยอะๆ
ครับ
เคี้ยวหมากใส่ลูกประคำนะครับ
อ่า
แต่อันนี้เป็นหญิงสาว
อ่า ครับ
นะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา
อืม
ต้องให้คุณปุ๋ยนะครับ เล่าประสบการณ์ของตัวเองก่อน
ครับ
ความเป็นมาอย่างไร เพราะหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มต้นจากตอนเด็กๆแล้วก็ติดมาโดยตลอดจนถึงณปัจจุบันของคุณปุ๋ยเนี่ยขออนุญาตนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดก็อายุพอๆกันกับพวกเรา
ครับ ครับ
นะครับ ก็เกิดประมาณสักหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อือฮึ
หรือเกิดสองศูนย์ครับ
สองศูนย์ค่ะปีมะเส็ง
มีประสบการณ์ยังไงบ้างเล่าให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่ง
ตอนเด็กๆชอบปวดหัวมาก
อืม
อืม
ปวดมากแล้วก็ชอบฝัน
อืม อ่าฝันอะไรครับ
แล้ว ฝันว่าคนนู้นจะเป็นไม่สบายหรือว่าจะตายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันชอบเป็นเรื่องจริงแล้วก็ชอบจับไพ่ยิปซีตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ห้าขวบ
อืม อืม
ชอบขอตังค์ป้าไปซื้อไพ่
ซื้อไพ่
ใช่แล้วก็เอาไปเอาไพ่มาทำนายเปิดหนังสือทำนาย
อืม ครับ
อืม
กับพวกรุ่นพี่ปหกมหนึ่ง
อือฮึ ครับ
อืม
แล้วก็ชอบเอาเอาหนังสือพรหมชาติมาบวกลบคูณหารแล้วก็มีเคสหนึ่งที่ทายไปบอกเฮ้ยมึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะจะได้แฟนแก่นะ
อืม
อืม
พอไปเจอกันอีกทีเป็นโตขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันได้ผัวแก่จริงๆ
อืม อ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
ืม
เป็นแล้วก็ปวดหัวมาเรื่อยปวดจนแบบว่า ไปหาหมอแล้วหมอก็สแกนอะไรแล้วก็ ไม่มีไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร
อืม
แต่ก็ไม่รู้สาเหตุ
อืม
เป็นอย่างนั้น
แล้วเรื่องราวเนี่ยจากการปวดหัวเนี่ยเราไปหาหมอแล้วแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย คำตอบคืออะไร
เครียด
เครียดเพราะว่า
เครียดหมอก็จะบอกว่าเราเครียด
เป็นโรค
เออ
เราคิดมาก
เครียด
ครับ
ให้ยาคลายเครียดกิน
อืม
เออแล้วตอนนั้นได้เล่าให้หมอฟังไหมว่าเรามีอาการแบบเนี้ย
อืม
มีมีเล่าหมอก็จะนัดไปคุยที่โรง
แล้ว หมออะไร
โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์หมอโรคจิต
หมอหมอจิตเวช
ใช่
ครับ
นัดเราไปคุยที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์
อือฮึ
ทุกวันอังคารคุย คุยเรื่อยเปื่อย
ครับ
อืม
สรุปว่าคุณหมอสรุปมาว่าไงมีใบสรุปไหม
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไร
มีใบมาให้ไหม
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้มีใบสรุปว่าโอเคปั๊มปึ้ง
ไม่มีไม่ได้เป็นอะไรปกติ
ปกติ ไม่ได้เป็นไรอือฮึ
แค่บอกว่าเป็นโรคเครียดคิดไปเองวิตกจริต
ปกติ อืม บอกคิดไปเอง
อืม
นั่นแหละ
ครับ
แค่นั้นเอง
อืม
ตอนนั้นรู้สึกยังไงพอคุณหมอบอกว่าเราไม่ได้เป็นไร
ก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะตัวเราไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เราก็โอ้ happy
เอาแล้วเราปวดหัว
เออ
ก็มันบอกว่าเราเครียดอ่ะ
เออ
<laughs> มันก็ให้ยาเรากินแล้วก็นอนอย่างเดียว
อ๋อ
เอออ่ะกูเครียดกูก็เครียดวะเอออ่ะ
อ๋อ อืม
มันก็ให้ยากินแล้วก็นอนอย่างเดียว
ตามนั้น ครับคุณหมอให้ยากินอือหือ
อืม อ้าวแล้วแล้วที่เราเนี่ยเป็นการชอบไพ่ชอบอะไรเนี่ยมันคือจากการทำนาย แล้วมีเรื่องของกับเห็นภาพโดยไม่ต้องทำนายไหมลองเล่าให้เราฟังหน่อยอย่างเช่นแบบเออเห็นเหตุการณ์นี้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 แล้วเกิดกับคนใกล้ตัวของเรา
ก็มีค่ะญาติอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
อันนี้มันไม่ได้เห็นนะมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น
อ๋อฮะ
เหมือนกับว่าเห็น เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกำลังจะตายพอไปหาหมออย่างเงี้ย
อืม อืม
พอลุกขึ้นมาเขาล้มตัวลงปึ้ง
ครับ
แล้วก็ตายอยู่ที่เชียงใหม่หกโมงเช้าตื่นขึ้นมาปึ้ง
อืม
เขาโทรมาแล้วว่าเฮ้ย ญาติมึงเสียแล้วนะ
อืม
อืม
ตอนหกโมง
ครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นเหมือนเดจาวูเหมือน
เด
อ่า
สิ่ง
จาวู
สิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้ว
อ่าฮะ
อืม
คล้ายๆอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่อยตอนเด็กๆชอบหนีเที่ยว
อ่าฮะ
อ่า
พอหนีเที่ยวตอนคืนจะได้ยินเสียง
เสียงอะไรฮะ
ครับ
มึงกลับมาแล้วเหรอ
เสียงใครอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ได้รู้ไม่รู้
ไม่รู้เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายยังไง
ไม่รู้ไม่รู้เป็นเสียงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้ชาย
พ่อหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะว่า
ปุ๋ยกลับมาแล้วเหรอ
เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเราอยู่กับป้า
อ่าฮะ
อ๋อ
ป้าเราก็นอนคือเราจะหนีเที่ยวเราก็จะใส่กางเกงยีน
คนข้างบ้านไหม
ไม่ใช่ตีสองตีสามแล้ว
อ่าฮะ
แฟนเราหรือเปล่าที่มันรออยู่หน้าบ้าน
ไม่ใช่
หรือถ้ำมอง
ไม่ใช
เออ
่
ไม่ใช่เหรอแต่เป็นเสียง
เป็นเป็นอย่างนี้ประจำ
กุมารเหรอ
ครับ
เป็นอย่างนี้ประจำแต่ถ้ากุมารเนี่ยเห็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
เห็นอะไรฮะกุมาร
ๆเห็นกุมารที่พ่อแม่เคยเลี้ยงเอาไว้แต่ว่าไม่ใช่พ่อสิเป็นลุง
อืม
อืม
เคยเลี้ยงเอาไว้ชื่อสุนทร ก็เห็นเห็นแบบเห็นเป็นตัวเป็นตนอะ
อืม
ครับ
แต่เห็นแค่ช่วงเด็กๆ
อือหือ
อืม
อืมแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
อืม
ครับ
อ้าว แล้วแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยทั้งไปหาหมอและสิ่งที่เราเห็นเนี่ยชอบดูไพ่ดูอะไรแต่ ตอนที่เราโปรยหัวไปเนี่ยปู่จับยามเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อืม อะไรคือปู่จับยาม
อืม
เริ่มมาตอนโต
ตอนโตคืออายุเท่าไหร่อะครับ
ก็เริ่มมาได้สักห้าหกปีที่เป็นเนี่ย เริ่มคือ
อายุประมาณเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เหมือนกับว่า
สามสิบกว่า
ใช่
สามสิบกว่างั้นแปลว่าคือตอนนั้นเนี่ย ไพ่แล้ว
อืม
เห็นผีแล้ว
อืม
คือเริ่มเห็นเห็นเห็นแล้ว
และ แล้วก็สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้แล้ว
ใช่ เหมือนกับว่าบางทีเราทักเขาไปอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่รู้หรอกไอ้บ้านหลังเนี้ย แม่งมันมีต้นไม้ที่มันยังไม่ตายอยู่ตอนนั้นที่น้ำท่วม
ครับ อ่าฮะ
ไอ้บ้านหลังเนี้ยมีต้นไม้ที่ ที่ยังไม่ตายอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไอ้คนงานของมันอ่ะตาไม่เสมอกันตาเอกเอกหน่อยก็ทักทักเขาไปอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราเราไม่เคยเห็นบ้านเขา
ครับ
แต่ปากเราพูดไป
อืม
เหมือนเราเห็น
อ่ะแล้วตอนนั้นเห็นไหมที่พูดไป
ไม่เห็นแต่ปากพูดไปเลย
ปากพูดไปเองรู้มีสติในการ
พูดไปเอง
พูดให้กับใคร
พูดไหม
พูดให้กับคนที่ที่เข้ามามาดูกับเราอย่างเงี้ย
อืมฮึ
อืม
เป็นอย่างนั้น
อืมฮึ
เหมือนกับเราเราไม่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับเห็นกับจิตอะเห็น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 ข้างในแต่ว่า
อ่า
ครับ
ก็พูดออกมาแต่บางสิ่งบางอย่างก็คือมันพูดออกไปเองเป็นอย่างนั้น
อืม อืมฮึ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แล้วมารู้ได้ยังไงว่าเป็นปู่หรือเป็นอะไรยังไง
ก็เริ่มมีที่แบบว่าไปถือศีลกลับมา
ครับ
ไปถือศีลกลับมาแล้วไปเจออาจารย์ คนหนึ่ง เขาบอกว่า เรามาด้านนี้ ทั้งเขาเรียกว่าบรรพบุรุษของเราอ่ะคือปู่ย่าตาทวดอ่ะ
อืม ครับ
มาทางด้านนี้อืมเราก็ไม่ใช่ไม่จริงไม่ใช่
สืบเชื้อสายนี้
เราไม่มีไม่ใช่
บอกแปลว่าปู่ย่าตายายเราที่เราที่เราจำเหตุการณ์ได้เนี่ยจำเรื่องราวได้ไม่มีเรื่องพวกนี้เลย
ไม่มี
แล้วเราเห็นผีมาตั้งแต่เด็กด้วยไหม
ครับ
ใช่เห็นมาตั้งแต่เด็ก
เห็นแล้วเป็นยังไง
เห็นจนแบบว่าเห็นเหมือนกับคนเดินตายคนโดนชนรถตายโดนรถชนตายอะไรอย่างเงี้ยจนเราขอว่า
อืม
ไม่อยากเห็นนะเรากลัว
อืม
ไม่อยากเห็นให้เห็นแต่สิ่งดีๆให้เห็นแต่เทวดานางฟ้าสิ่งดี
แล้วเห็นไหม
อืม
ๆหลังจากนั้นก็ไม่เห็นไม่เห็น
เปลี่ยนกันเห็นไหม ไม่เห็น
ไม่เห็นอีกเลย
อ้าวแล้วทำไมพอบอกว่ามาห้าหกปีเนี้ยเรามาเริ่มรู้จักปู่
อืม
ค่ะ
เพราะมีคนทักหรือว่าเราไปแสวงหากันแน่
ใช่ เพราะว่ามีคนทัก
อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้นคือเราปวดหัวมากแล้วเราก็ไปถือศีลเราฝันเห็นหลวงพ่อจรัญสาม
อืม
ครับ
วันติดกัน
อือหือ
<coughs> หลวงพ่อจรัญคือพระ
พระ
พระ
หลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน
ที่วัดอัมพวัน
อือหือ
ฝันเห็นท่านว่า มีเรือเต็มไปหมดเลย
อืม
เรากลับบ้านไม่ได้
อืม
ท่านเอาไม้เท้า ชี้แล้วก็บอกว่า มึงกระโดดข้ามไปสิแล้วเดี๋ยวมึงจะขึ้นฝั่งได้
ครับ
สามวันติดกัน
ก็เลย
ก็เลยไปถือศีลไม่เคยถือศีลเลยค่ะ
ครับ
ไปถือศีลที่วัดอัมพวัน
อือฮึ
ไปเจอหลวงพ่อท่านในนั้นมีอยู่เจ็ดคนก็ไปถวายพระไตรก็ไปถือศีลที่นั่น
อือฮึ
หลังจากนั้นกลับมาก็เริ่มหลังจากที่ถือศีลกลับมาแล้ว
ครับ
เริ่มมีอาการแปลกๆพูดภาษาไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
พูดเหมือน
พูด
เหมือนในคลิปในยูทูบเหรอ
ไม่ได้เป็นภาษาเรา
เงี้ย
พูดอะไรไม่รู้เหมือนคนบ้า
อะฮะเป็นภาษาไหม?
ใครใครยืนยันเราว่าเหมือนคนบ้า
เออ
ก็เราไม่รู้เราพูดเราพูดเหมือนกับ เวลาไปตลาดเราก็ไม่ไม่พูด พูดภาษาแบบเนี้ยไม่รู้เรื่องพูดภาษาไทยไม่ได้จะพูดแต่ไอ้นั่นอะพูดแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้
อะไรอะ มันเป็นภาษายังไงครับ?
แต่ไปเจอ ครู ครูคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการเปิดโอ้โหมันเป็นการพูดภาษาเทพภาษาเทพหาอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย
อืม อา
เออ แปลไม่ได้พูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
มันเหมือนกับน้ำลายจะติดคอแล้วเวลาพูดก็คือจะพูดขึ้นมาเองเหมือนเวลาเราสวดมนต์อ่ะ
ครับ อะฮะ
มันก็จะ
ก็จะไปพรวดออกไปเลย
ไปเอง ใช่ไปเอง
ก่อนที่เราจะมาเป็นอย่างเงี้ยเราประกอบสัมมาอาชีพอะไรไหมเรามีอาชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านนี้หรือว่าไม่มีเลย
อืมไม่เราเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านที่
ใช่
คือแต่งงานแล้ว
ใช่แต่งงานแล้ว
แล้วก็ดูแลบ้านอย่างเดียว
ใช่อย่างเดียวเป็นแค่นั้น
อืมแล้ว
อืม
อืม
เราก็ไม่ได้ไปแสวงหาด้วยใช่ไหมว่า ฉันจะต้องไปดูดวงกับคนนี้เพราะเพราะผู้หญิงบางคนนะ
อืม
ยังมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันชอบไปดูดวงแล้วก็แสวงหาในสิ่งที่ยึดเหนี่ยวตรงนู้นตรงนี้หรือว่ามีปัญหาครอบครัวเลยต้องไปนี่นี่แล้วก็ไปรับอะไรมา
อืม ไม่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 ชอบดูดวง
รับขันไหม
ไม่ไม่
ไม่มีอะไรเลยในการรับขัน
ไม่ได้รับไม่ได้รับขันแค่ขึ้นขันห้า
อืม
ขันห้าคือ ธูปเก้าดอก
อืม
ดอกไม้สิบดอกเทียนสิบเล่ม
อ่า อ่าฮะ
ขึ้นไว้ที่ห้องพระ
อ่าฮะ
อืม
เพื่อเอาไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเรา
ใช่
อ่าฮะ
เป็นอย่างนั้น
อืมแล้วก็ พอมีคนทักบ่อยๆองค์ที่บอกว่าเป็นปู่เนี่ย
อืม
มาได้ยังไง
ก็คือเราได้เจอหมอดูท่านหนึ่งไง แล้วท่านมีครูบาอาจารย์ที่เป็นปู่ทางนี้
อะฮะ
อืม
แล้วก่อนที่ ก่อนที่เวลาจะดูดวงเนี่ยเหมือนปู่องค์เนี่ยจะเป็นปู่จับยาม
ครับ
อืม
เวลามาเราก็จะถามท่านว่า เออ วันนี้ปู่องค์ไหนถ้าเป็นปู่นารอดมาจะดุ
อืม
เสียงจะดุทักเสร็จแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
ทักเสร็จก็ไม่ไม่อะไรเลยไปเลยแต่ถ้าจะเป็นปู่จับยามเวลาท่านทักท่านจะสอนด้วย
ครับ
อืม
สอนทางธรรม
อืม
เหมือนกับใจดี
อือฮึ
อืม
เป็นอย่างนั้น
ครับ
เสียงเป็นแบบไหนผู้ชายไหมเวลาท่านมา
เสียงแก่ๆเสียงเสียงแก่
ของเรา อืมของเรานี่เป็นการประทับร่างทรงหรือว่าเป็นการเทียบทรง
เสียงแก่ ไม่ใช่ค่ะเหมือนกับว่าเราไม่รู้การทรงคืออะไรแต่เรารู้อย่างหนึ่งคือ
หรือว่าเป็นอะไร
เหมือนแฝงมา
อ่า
เหมือนแฝงมาเราจะรู้สึกบางทีเราจะรู้สึกขนลุก
อ่า
รู้สึกหนักไหลแค่นั้นเอง
แล้วตอนนี้มาไหม
ตอนนี้ก็แค่หนักไหล
มา
อ่าฮะ
แต่ว่าเชิญมา
ใช่ไหม
ครับ
แต่
อ๋อ
เชิญมา
แล้วตอนตอนที่ตอนที่ท่านประทับลงมาเนี่ยหรือแทรกมาเนี่ยแฝงมาเรารู้สึกตัวหมดเลย
อืม
รู้สึกค่ะแต่คำพูดของเราคือเราจะพูด พูดไปเอง
เราไม่สามารถบังคับการพูดของเราได้
ใช่
เคยบังคับไหม
เคยแต่แต่
เป็นไงฮะเละ
มันผิดไปหมด
อืม
ทุกอย่าง
คือเหมือนเราเอาจริตของเราใส่เข้าไป
ใช่
ก็จะเพี้ยนหมดเลย
หมดทุกอย่างเขาเรียกว่าการมั่นใจถ้ามั่นใจ ว่าเขาบอกอย่างนี้
ครับ
ตามปากเลยพูด
ไม่ต้อง
อืม
ไปเลย
ไปอ้อมค้อม
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องถนอมน้ำใจ
ไม่ มันมีเหตุที่แบบว่าให้ให้พูดเบี่ยงเบน
ครับ
อืม
เอออย่างเหมือนกับว่าญาติเขาจะเสียอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัจธรรม
อืม
อืม
เพราะว่าเขาใช้ร่างกายมาเยอะแล้วนะตอน
ครับ
อืม
นี้
อืมฮึ
อืม
ก็คือต้อง เบี่ยงให้เขารู้สึกดีขึ้น
ครับ